ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันพุธนะครับ ก็เป็นคลิปที่สองครับ คลิปนี้ก็เป็นเหรียญสิบนะครับเหรียญสิบรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญ หลังตราครุฑนะครับ หลังตราครุฑนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับ ห้าหนึ่งนะครับห้าศูนย์นะครับขออภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับตรงนี้เป็นตราครุฑนะครับ หลังตราครุฑนะครับเหรียญสิบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่า ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับช่วยกด ติดตามนะครับกด ไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เป็น เอฟ ซี กันนะครับก็ขอฝาก ครับ ขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันทุกคลิปนะครับไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับขอบพระคุณนะครับ นะครับองค์นี้ก็พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเป็นเหรียญ ครุฑนะครับหลังครุฑนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นเหรียญ เป็นสมเด็จ เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้านะครับ อ่านะครับ เหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับก็รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยชัดนะครับ นี้ก็เลี่ยมกรอบไว้นะครับรู้สึกว่าจะกรอบแตกๆนะครับมีน้ำข้าวนะครับก็จะเป็นสนิมเขียวนะครับ
พี่เก็บไว้ที่บ้านไอ้หมวยเยอะแยะพี่จะใส่ เก็บไว้ในนั่นเลยใน
อืม
ตู้
อืม
ล็อกกุญแจไว้อย่างดีเพราะงั้นเดี๋ยวน้องเมียม
<laughs>
โอ้ไม่ได้หรอกไว้ใจไม่ได้
โอ้ไม่ได้ของพวกนี้
เพราะว่าโคนสมอพี่ หายไปองค์นึงแล้วเพราะเป็นโคนสมอพี่มี หลายองค์ตอนนั้น
นี่ครับ เจ้าของมาแล้วนะครับนี้ก็ ออกมา เยอะแยะเลย
เนี่ย
<laughs> มะพร้าวนะ
พี่พี่เก็บไว้ทั้งหมดห้าลูก
อืม
หลวงพ่อดุกองค์องค์แรกหลวงเขียนองค์ที่สอง หลวงพ่อแผน บ้านที่นัดที่อรัญลงให้พี่พี่ได้ลงไว้สามลูก
มะพร้าวสองตา
และ ลาตาเดียวเพราะว่าพี่
มันก็เลยตาเดียวอันนี้ไม่ไม่ใช่
เนี่ยนะตาเดียวแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้คือจุก
อ๋อ
อ่ามะพร้าวธรรมดามีสองตาใช่ไหมนะเนี่ยเนี่ยที่เขาเรียกมะพร้าวกะลาตาเดียว
อ่าใช่ใช่ อืม
ที่จัน มันมีแต่ว่านี่ลูกใหญ่เนี่ยพี่ได้ที่สวนเนี่ย
อืม
ลูกเนี่ยพี่ได้ที่สวน เก็บเอาไว้รุ่นหลัง
ปกติมันมันจะมีสามจุดนี่ด้วยนี่ด้วยด้วย
ใช่ไงไม่คือตา ตามันจะมีมะพร้าวต้องมีสองตาใช่ไหม
อืม
อันเนี้ยที่มันเป็นตาที่เขาเรียกตาเดียวก็คือในจุกงอกแล้วก็ตาเดียวเนี่ย
อืม
ธรรมดามะพร้าวมันต้องมีสองตาใช่ไหม
อืมอ่าใช่ใช่
เอออ่าเนี่ยเนี่ยที่เขาเรียกมะพร้าวกะลาตาเดียวนี่คือกะลาตาเดียว
อืม
พี่เก็บโอ้พี่เป็นคนชอบเก็บ
เจอกล้องแปลกๆไม่ได้เก็บหมดนะ
โอ้พี่ชอบ โอ้เหรียญนี่ที่ที่แปลกนี่พี่โอ้อยู่ในนู้นบานเบิกหมด เนี่ย
โอ้เป็นสิบเป็นเป็นปึกเลยเหรอ
โอ้พี่เนี่ย ไอ้มีได้อย่างพี่มั้งปุ๋ยทั้งนั้นอันเนี้ยไอ้ที่รุ่นเล็กนี่คือปุ๋ยนะที่เขาหาเนี่ยเนี่ยของปุ๋ย
อื ม มันจะทำหมดไหมในคลิปวันนี้
เนี่ย
<laughs> หมดซะก่อนนะ
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย พี่เก็บจริงๆไม่ใช่เก็บธรรมดาเนี่ยนี่สมเด็จย่า
อืม
วันนั้นเกือบปล่อยเนี่ยแบงค์นี่นี่หลวงพ่อเขียนลงให้
อืม
มีอยู่แบงค์
พวกของเก่านั่นเลยเนี่ย
มีอยู่แบงค์หนึ่งที่นี่
นี่อันนี้เขาก็หาเนี่ย
เห็นไหมที่เขาหากันนี่
อืม
พี่ขายของตอนห้างจันทร์พี่ไปขายมะม่วงนะตอนนั้นแชมป์ยังเล็กๆพี่เจอพี่เห็นแปลกพี่เก็บเลยแล้วก็ยังใหม่เอี่ยมเลี่ยมกิ๊กเลยนะพี่เก็บเลย
อืม
แต่นี่เหรียญไอ้แบงค์รุ่นเก่าเนี่ยนี่ พี่เกิดไม่ไม่ได้ใช้แล้วรุ่นเนี้ย
อืม
พี่เจอพี่เก็บหมด
โอ้เยอะเลย
พี่บอกว่าใครมีเท่าพี่เก็บจนแบบ อยู่หัวเสาก้นเสาก็มี
แบงค์นี่รู้สึกว่าเขาประกาศนี่นี่นี่เขาประกาศ
อืมนั่นแหละ
ทางเฟซอยู่
พี่ก็มีใบเดียวนี่แหละ
ประกาศทางเฟซอยู่เนี่ยเดี๋ยวเช็คราคาให้เลย เพราะ
นี่ลูกศิษย์เดียวกันเนี่ย
อืม
วัดหลวงพ่อเปิ่นไปเจอกันวัดหลวงพ่อเปิ่นพอดี
<laughs>
ตอนนั้น
ดาม
ดาม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้
สนิทกัน
สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อกี้ยังเสียงดังเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย
ดัง
เออพี่ไปดูไปดูว่าจะทำอยู่จบ
แต่จะ